อ่าสวัสดีครับผมโฮปจากร้านยาง
สวัสดีครับ
MTC พิษณุโลกครับ
ผมเก่งครับจาก ซี ดับเบิลยู ศูนย์รับซื้อขยะรีไซเคิลครับผม
โอเค วันนี้ผมได้รับเกียรตินะครับจากคุณเก่งนะครับ พาน้อง อาร์ เอ็กซ์ จะเรียกน้องเหรอโทษ ปู่
<laughs> คุณปู่คุณปู่
<laughs> ปู่ อาร์ เอ็กซ์ แปด นะครับผมมาใช้บริการที่ร้านนะครับ ก็ทำบริการเป็นหลายอย่างเลย วันนี้เราไม่ได้มาโฆษณายาง แต่เราเอ่อเนื่องจากในเพจเราก็จะมีท่านผู้ชมบางท่านเนาะที่ประกอบธุรกิจเป็นอู่เป็นร้านยางนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาบอกวิธีเพิ่มรายได้ให้กับท่านครับ นี่อ่าว่า
อ่ะ
ของที่เหลือจากการ service อะไรขายได้บ้างครับคุณเก่ง
โอเคครับหลังจากที่
นั่งด้วย อืม
อู่นะครับผมหรือช่างหรือจะเป็นเพื่อนๆพี่ๆตามบ้านนะครับที่เอารถไป
อ่า
service แล้วนะครับผมผมจะบอกว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าของเราตรงนี้นะอย่าไปมองว่ามันไม่มีค่านะครับเพราะว่าหลังจากที่มันหมดประโยชน์แล้วเนี่ยมาเรามาเริ่มกันเลยอย่างแรกที่เราจะต้องเจอกันแน่นอนอันนี้เป็นแกลลอนน้ำมันเครื่องนะครับผมซึ่งตัวนี้จะเป็นพลาสติกตระกูลเบอร์สองที่เป็น
เออ ครับ อืม
เอช ดี พี อี นะครับเขาจะมีสัญลักษณ์บริเวณใต้แกลลอนนะครับผมที่เป็นเบอร์สองแบบนี้นะครับถ้าเกิดคุณเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ไม่ต้องทิ้งขายได้เลยนะครับ
ขายได้ อ่า โอเค
กระซิบราคาให้ฟังเลยว่าถ้าเป็นพลาสติกไม่ว่าจะเป็นพวกแกลลอนแบบนี้นะฮะนี่เป็นแบบนี้นะครับอ่าที่เป็นเบอร์สอง
หรือแบบนี้อ่า อันนี้
เอช ดี พี อี นะครับ
อืม
จะสามารถขายได้นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละสี่บาทจนถึงที่กิโลกรัมละเจ็ดบาทครับพี่โฮปแล้วแต่ช่วงเวลา
โอ้ เยอะนะเออเยอะนะครับ
สูงนะ ยิ่งถ้าเกิดเป็นสีขาวๆแบบนี้จะได้ราคาสูงกว่าที่เป็นพวกสีดำๆสีเทาๆอีกนะครับพี่โฮป
อ๋อ เหรอ โอเค
ใช่ทีนี้ในรายการ
อ่ะเดี๋ยวคุณเอกถามนิดนึงโทษที ต้องแยกขายไหมหรือเอาไปรวมกันได้เลย
แยกดีกว่า
อ่าแยกได้ราคาดีกว่านะโอเค
แยกดีกว่าแยกสีดีกว่าใช่ถ้าเป็นสีเทาสีดำแยกออกไปนะครับแยกไปขายอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าเป็นสีขาวหรือว่า
อืม อืม
มันจะมีน้ำมันเครื่องแกลลอนบางยี่ห้อที่เป็นตระกูลสีทองสีน้ำตาลทองทองหรือจะเป็นสีน้ำเงินสีเหลืองพวกนั้นจะได้ราคาที่มันแพงกว่า
อ่า โอเค อ่า เพราะฉะนั้นแยกขายได้ราคาดีกว่านะครับผมโอเค
แยก ดีกว่านะครับผม ต่อมาที่เราจะต้องเจอแน่นอนในการ
อ่าต่อมา
service นะครับผมก็คือผ้าเบรกผ้าเบรกแบบนี้
ผ้าเบรกเก่า อ่า
อ่าผ้าเบรกเก่าที่ถอดออกมาจากรถนะครับผมจะบอกว่าอันนี้จะเหลือเยอะไปหน่อยนะฮะใช้คุ้มกว่านี้อีกสักนิดนึงครับอ่าแต่หลังจากที่ผ้าเบรกใกล้หมดแล้วนะครับผมจะบอกว่าขายได้
เออ <laughs> อืม ขายได้นะครับ
ผ้าเบรกเนี่ยวิธีการขายเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องพยายามแซะอะไรออกเอามาขายทั้งแบบนี้ได้เลยนะครับผ้าเบรกเก่าๆเนาะปกติแล้วเนี่ยราคารับซื้อผ้าเบรกเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาทจนถึงที่กิโลกรัมละสิบห้าบาท
อืม อืม โอเค
แล้วแต่ช่วงเวลาซึ่งผมว่าราคาก็ถือว่าไม่เบานะครับพี่โฮป
เยอะ เพราะว่าผ้าเบรกมันหนักอยู่แล้วอ่ะ เป็นเหล็กอ่ะเนาะอืม
ใช่ใช่ นะ ทีนี้เราหยิบกล่องผ้าเบรกไปแล้วเราก็จะเจอกล่องกระดาษแบบนี้
อ่า
นะหรือว่ากล่องผ้าเบรกแบบนี้ที่เราจะต้องเจอแน่ๆนะครับผมกล่องผ้าเบรกนะครับตัวนี้นะฮะสามารถขายได้เหมือนกันนะครับจะเป็นราคากระดาษสีนะครับผมซึ่ง
อืม อืม
กระดาษสีแบบนี้เนี่ยก็จะขายอยู่ที่กิโลกรัมละตั้งแต่สามบาทจนถึงห้าบาทแล้วแต่ช่วงเวลาเหมือนกันนะครับผม
อืม โอเค
ผมถือว่าในการ service ของเรานะครับขายได้เกือบทั้งหมดเลยนะฮะกระดาษฟิลเตอร์แบบนี้ขายได้กระดาษกล่องตัวกล่องฟิลเตอร์
อ่ะคุณเก่งและตัวกรองล่ะ ขายได้ไหม อ่า
ในการ service นะครับจะมีแค่สินค้าตัวนี้นะครับที่จะไม่สามารถขายได้นะครับผมเพราะว่าตัวฟิลเตอร์ตัวนี้จะไม่เข้าประเภทสินค้านะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวกระดาษแบบนี้นะครับเราจะเห็นตัวเขม่าดำของเขานะครับมันจะมีความหนืดๆเหมือนพวกโดนน้ำมันอะไรนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ซึ่ง
โอเค อ๋อโอเคโอเค
ทำให้กระดาษตัวนี้ไม่สามารถขายได้นะแต่
เพราะมันไปรีไซเคิลไม่ได้เนาะอืม
ใช่แต่เราจะเจอถ้าเกิดว่าวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยพี่โฮปที่เป็นรถซิ่งรถซิ่งใช้คำนี้ดีกว่ากรองของเขาเนี่ยจะเป็นกรองที่เป็นรุ่นสแตนเลสแบบนั้นสามารถขายได้
อืม อ่านั้นขายได้โอเค
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยในการ service รถเนี่ยผมก็ไม่อยากจะให้มองข้ามพวก เศษเหลือๆเหล่านี้เพราะว่าจริงๆพวกนี้มันไม่ใช่ขยะแต่มันคือสิ่งที่เราสามารถที่จะเอาไปขายเปลี่ยนเป็นเงินได้นะครับก็จะได้เป็นเหมือน
อืม
เขาเรียกอะไรเหมือนเงินเงินเงิน
เป็นรายได้เสริมอ่ารายได้เสริม
อ่าเป็นรายได้เสริมเป็นโบนัสเป็นโบนัสอ่า
ใช่ใช่ ซึ่งคุณเก่งถ้าเกิดอู่อยู่ในเขตเทศบาลเขตอำเภอเมืองไปรับซื้อถึงที่ไหม
โอเคขออนุญาตฝากสักนิดเลยได้ไหมครับพี่
อืมได้เลยครับ
ร้านของผมนะครับร้านบริษัท ซี.ดับบลิว รับซื้อขยะรีไซเคิลนะครับจะตั้งอยู่ที่ถนนเส้นบึงพระจันทร์ป่าช้าจีนใกล้ๆกับแอททีคอนโดนะครับ
อืม
ร้านพิเศษที่สุดสำหรับลูกค้าของเราที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองครับพี่ฮบจังหวัดพิษณุโลกผมเองนี่ก็จะมีบริการนะครับผมมีรถมีน้องๆนะครับไปช่วยยกช่วยขนให้เรียบร้อยนะครับสบายใจได้เลยครับผม
อืมครับ อืม โอเค เยี่ยมเลยครับอ่าสำหรับวันนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับเนาะเพื่อนๆที่ประกอบกิจการอู่นะครับหรือว่าร้านยางเนาะเก็บเอาไว้ทำเป็นรายได้เสริมนะครับสำหรับวันนี้ยังไงก็ขอบคุณคุณเก่งมากครับผมขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ครับขอบคุณครับ